Raven Guard Legion ลำดับที่ สิบเก้า แห่ง Adeptus Astartes มี homeworld คือดวงจันทร์ Deliverance พวกเขาเป็นหน่วยที่เน้นการโจมตีแบบกองโจร มีความเชี่ยวชาญด้านการลาดตระเวนและแทรกซึมเข้าสู่แนวหลังของศัตรู และแฝงกายรวมเป็นหนึ่งกับเงามืดได้อย่างแนบเนียน Legion ที่ สิบเก้า มักใช้ยานพาหนะเคลื่อนที่เร็วอย่าง Land Speeder Thunderhawk และสวมใส่ jetpack ในหน่วยจู่โจมของพวกเขา Raven Guard Legion นำโดย Primarch คอวัสคอแลก Raven Guard มียานพาหนะพิเศษมากมายเช่น Shadow Hawk เครื่องบินโจมตีแบบล่องหน ในระหว่างการสังหารหมู่ที่ Isstvan Five กองทหาร Raven Guard เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกทำลาย แต่คอวัสคอแลกและบางส่วนยังคงหลบหนีไปได้ ตลอดช่วงสงคราม Horus Heresy Raven Guard จะต่อสู้ในสงครามกองโจรกับพวกทรยศ และทำลายพวกมันทุกครั้งที่มีโอกาส หลังสงครามคอแลกได้ออกจาก Legion ไปใน The Eye of Terror เพื่อตามล่า Primarch ลอกาผู้ทำให้ยีนซีดของเขาต้องแปดเปื้อน มีข่าวลือว่าเขากลายเป็น Daemon Primarch ฝั่งผู้ภักดี โดยมีความเกลียดชังและเคียดแค้นอันบริสุทธิ์คอยเป็นแสงชี้นำทาง ช่วงสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด Chapter Master คนปัจจุบันของ Raven Guard คือ เควานไทรผู้นำในสงครามหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับจักรวรรดิทาว วัฒนธรรมของพวกเขาเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องโชคชะตาและความโศกเศร้า แต่พวกเขาก็ยังคงกระตือรือร้นที่จะทำลายล้างศัตรูของจักรวรรดิและหวังว่าสักวันหนึ่ง Primarch ของพวกเขาจะกลับมาอีกครั้ง